3 อันดับวัตถุมงคลของอาจารย์วรามีอะไรกันบ้างไปรับชมกันครับ วัตถุมงคลของอาจารย์วราวัดโพธิ์ทองนะครับถ้าพูดถึงเนี่ยครับทุกท่านก็คงจะรู้ดีว่าอาจารย์วราวัดโพธิ์ทองนะครับก็ต้องนึกถึงพญาครุฑถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะหยิบยกพญาครุฑมา3อันดับนะครับโดยอันดับที่1นะครับก็ขอแนะนำเป็นพญาครุฑอาจารย์วรารุ่นล้างอาถรรพ์ปี 2536 นะครับในรุ่นปี 2536 เนี่ยนะครับก็จะมีตั้งแต่เนื้อทองคำเนื้อเงินนะครับเนื้อนวะนะครับคือไล่เนื้อมาเลยนะครับก็มีหลากหลายเนื้อแล้วก็มีหลากหลายราคาแล้วก็ถือว่าเป็นอันดับ1นะครับพญาครุฑอันดับ1ของอาจารย์วราวัดโพธิ์ทองก็ขอแนะนำเป็นรุ่นล้างอาถรรพ์ครับ ครับสำหรับอันดับที่2นะครับไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้นะครับนั่นก็คือพญาครุฑรุ่นโคตรรวยนะครับปีพ.ศ. 2537 นั่นเองนะฮะพญาครุฑรุ่นโคตรรวยนะครับก็ถือว่าเป็นรุ่น2นะครับของอาจารย์วราวัดโพธิ์ทองนะฮะก็ถ้าท่านใดนะครับที่อยากจะโคตรรวยนะฮะก็ลองหาพญาครุฑรุ่นโคตรรวยของอาจารย์วราวัดโพธิ์ทองมาบูชากันดูครับอันดับที่3นะครับก็ขอหยิบยกให้เป็นนะฮะเหรียญพญาครุฑนะฮะรุ่นปลดหนี้ปี 2538 พญาครุฑรุ่นปลดหนี้เนี่ยครับก็ต้องบอกงี้ว่าหลายๆคนนะครับได้นำไปบูชาแล้วนะครับก็เกิดประสบการณ์ที่ดีนะครับบางคนเนี่ยครับที่มีหนี้สินนะครับการเงินที่ติดๆขัดๆนะครับก็ลองเอาเหรียญปลดหนี้เนี่ยไปบูชานะครับแล้วก็ปลดหนี้ปลดสินกันได้เยอะแยะมากมายนะครับก็ถ้าท่านใดที่อยากจะลองบูชาดูรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ราคายังไม่แพงมากด้วยนะครับก็ขอแนะนำครับครับก็อันนี้ก็ถือว่าเป็น3อันดับวัตถุมงคลนะครับของอาจารย์วราวัดโพธิ์ทองนะครับและถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับชอบ EP แบบนี้นะครับก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกๆช่องทางของวังพระเครื่องเราด้วยนะครับขอบคุณครับ